สวัสดีค่ะ แขกค่ะ ที่ปรึกษาสุขภาพค่ะ จากร้าน KO ดูแลระบบเลือดค่ะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากค่ะ ต้องบอกเลยว่าโรคยอดฮิตของคนไทยเป็นกันอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นความดัน ไขมันสูง คอเลสเตอรอล เส้นเลือดตีบ นอนไม่หลับเรื้อรัง ล้วนแต่ทำให้คนไทยเสียชีวิตไปมาก วันนี้มีทางเลือกทางรอดแล้วค่ะ แขกขอแนะนำ2ตัวนี้ค่ะ KO และ D-SL ค่ะ 2 สินค้านี้ช่วยดูแลสุขภาพคุณได้ แก้ปัญหาได้ ไปดูข้อมูลสินค้าและรีวิวผู้ใช้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพี่แมวนะคะ แต่ก่อนน่ะเป็นไขมันในเส้นเลือด แล้วก็มีพวกความดันด้วย แล้วก็ชอบเป็นคนที่ชอบนอนดึก ชอบดูหนังพวกซีรีส์เกาหลี พอนอนดึกเข้าบ่อยๆเข้ามันก็จะเกิดอาการปวดหัวเวียนหัว แล้วก็พอจะมานอนตอนกลางวัน ก็อยากจะนอนให้หลับแต่มันก็ไม่หลับ ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่พอดีมีคนมาแนะนำให้ทาน KO KO นี่ดูแลระบบเลือดดีท็อกเลือดนะคะ ทำให้สมองเรารู้สึกโล่งขึ้น แล้วก็ไขมันที่มีอยู่ พอไปเจาะเลือดดูก็ลดลง ดีจริงๆค่ะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ DHL นะคะสำหรับผู้ที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ทานไปแล้วก็จะทำให้หลับสบาย หลับลึก แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็จะกระปรี้กระเป๋าด้วยค่ะ ทานคู่กัน2ตัวนี้นะคะ รับรองว่าได้ผลดีมากเลยค่ะ ถ้าใครมีอาการประเภทนี้นะคะ ทาน2ตัวนี้รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ
โรคที่นอนไม่หลับนะคะ ไม่หลับจริงๆเลยค่ะ 72 ชั่วโมง เป็นแบบนี้นะคะ มา 3 ปีเต็ม ไปตรวจนะคะ ปรากฏว่าเรา มีภาวะที่มีน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็มีไขมันในเลือดสูง ต้องนอนด้วยใช้ sleep pad นะคะ
รู้สึกปวดศีรษะมากมึนงงตัวลอยๆทำมัน เดินไปทางไหนมันก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนตัวลอยๆเดินเดินเซเดินเดินไม่ตรงเดินไม่ตรง ตรงทาง
มาดูกันเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ KO มีลักษณะอย่างไรนะคะ และรับประทานอย่างไรค่ะ นี่นะคะ ลักษณะกล่องที่ยังไม่ได้แกะ จะมีซีลพลาสติกแน่นหนาค่ะ ปลอดภัยสะอาดค่ะ ถูกหลักอนามัย ดูด้านในนะคะ 1 กล่องมี 30 เม็ดค่ะ นี่คือด้านใน จะมี ทั้งหมด 3 แผง ลักษณะของแผง อันนี้แขกแกะทานแล้วนะคะ เหลืออยู่แผงเดียวนะคะ 30 แคปซูล มาดูด้านในกันนะคะว่า เม็ดลักษณะของแคปซูลเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวแขกจะแกะให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะ เห็น นี่ค่ะ ลักษณะเป็นแคปซูลเม็ดสีแดงนะคะ แขกจะทานเลยนะคะ แขกจะทานวันละ 2 เม็ดนะคะ ก็คือเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดหลังอาหารค่ะ แขกมีโรคประจำตัวนะคะ ต้องทานต้องใช้ตัวนี้ช่วยในดูแลระบบเลือดค่ะ
ผลิตภัณฑ์ KO มีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ไขมันอุดตันในเส้นเลือด เพิ่มเม็ดเลือดแดงในร่างกายให้อยู่ในภาวะสมดุล ช่วยบำรุงเลือด ล้างสารพิษในเลือด ดีท๊อกเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และช่วยลดไขมันเลว LDL เพิ่มไขมันดี HDL ป้องกันโรคต่างๆได้ดีมาก เช่น โรคเลือดจาง โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองผิดปกติ ผลิตภัณฑ์ KO มีส่วนประกอบทั้งหมด 9 ชนิด สารสกัดจากบรอกโคลี สารสกัดจากแอปเปิ้ล โคเอนไซม์ Q10 สาหร่ายสไปรูลิน่า แอลอาร์จินีน สารสกัดใบบัวบก โครเมียมพิโคลิเนต สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากคริลออยล์
เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ดูรีวิวจากผู้ใช้จริงกันไปแล้ว ท่านใดที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะ ปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับคอเลสเตอรอล ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ KO และ D-SL ช่วยดูแลได้เลยค่ะ ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ 098-895-6463 แขกวณิชยาค่ะ